สวัสดีครับ มาอัปเดตอากาศกันนะครับพี่น้องในเช้าตรู่วันพุธที่ 29 พฤษภาคม 2567 โดยก่อนเราไปดูคาดหมายลักษณะอากาศหรือเส้นทางฝนของวันนี้กันนะฮะในคลิปนี้เราก็มาดูแนวโน้มความเป็นไปของสภาวะอากาศในเดือนหน้ากันก่อนนะฮะก็คือเดือนมิถุนายน ซึ่งถือว่าเป็นเดือนแรกนะฮะที่เราอยู่ในต้นฤดูฝนของปีนี้อย่างเต็มตัวนะฮะ แล้วก็สั้นๆอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อความเข้าใจนะฮะในฤดูฝนของบ้านเรานั้นนะฮะจะเกิดฝนตกลงมาได้หากเราตัดปัจจัยแทรกอย่างหย่อมโลกำลังแรงและก็พายุ ที่จะเข้าประเทศเราออกไปแล้วนะฮะเราก็จะเหลือปัจจัยหลักๆที่เกิดฝนได้เป็นประจำเพียงแค่2ทางนะฮะที่จะเกิดขึ้นได้นะฮะปัจจัยแรกก็คือการหอบความชื้นเข้าไปในพื้นที่ของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะซึ่งเป็นลมประจำฤดู เมื่อลมพัดแรงนะพี่น้องเมื่อลมพัดแรงขึ้นโอกาสที่ฝนจะตกนั้นเขาก็จะมีมากขึ้นนะเหตุเพราะอะไรเลยครับเหตุก็เพราะว่า นอกจากความชื้นในพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นแล้วนะฮะการตกของฝนในพื้นที่ต่างๆก็จะเกิดขึ้น จากการที่กระแสลมนั้นเขาไปกระทบชิ่งนะฮะกับสิ่งกีดขวางทางธรรมชาติหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือกระแสลมนั้นพัดกระทบเบียดชนกันนั่นเองนะฮะดังนั้นยิ่งลมแรงมากเท่าไหร่นะฮะโอกาสที่จะเกิดการกระทบชิ่งยิ่งมีมากเท่านั้นนะฮะก็เหมือนรถบนถนนนะครับ รถที่วิ่งบนถนนนะฮะก็ถ้าวิ่งเร็วเท่าไหร่โอกาสชนมันก็สูงนะฮะอุบัติเหตุก็สูงขึ้นอย่างนั้นนะพี่น้องนึกภาพออกใช่ไหมครับโอกาสการตกของฝนก็จะมากขึ้นนะฮะเป็นเงาตามตัวนั่นเองโดยบางครั้งบางช่วงเมื่อลมมรสุมพัดแรงนะฮะ พัดแรงต่อเนื่องยาวนานเลยจนทำให้เกิดการสะสมความชื้นมากมายในพื้นที่ก็อาจจะมีหย่อมโลเข้าปกคลุมเกิดขึ้นนะฮะในบางพื้นที่จนก็มีฝนตกได้เยอะแยะชุก และทั้งหมดนี้ฝนจะกระจายมากหรือน้อยในพื้นที่บางส่วนก็ต้องอยู่ที่ทิศทางลม เป็นส่วนประกอบด้วย จำได้ไหมครับเมื่อวานผมก็พูดไปแล้วนะพี่น้องดูภาพนะฮะเพราะภูมิศาสตร์บ้านเรามีภูเขาเป็นไอ้เข้นะ ขวางคลองและตั้งขวางอยู่แบบตามแบบนี้เห็นภาพไหมครับ ถ้าทิศทางลมมรสุมประจำฤดูโดยปกติของซึ่งเขาก็พัดแบบนี้ฮะตะวันตกเฉียงใต้นะฮะก็มักจะกระจายได้มาก ได้หลายพื้นที่หน่อย แต่หากพัดเป็นตะวันตกทรงแบบนี้ก็จะมีปัญหานะฮะเพราะว่าฝนนั้นมักจะตกด้านหน้ากกเขาก่อนที่จะเหลือล้นหรือลมสวิงเสิร์ฟ ข้ามเขาเท่าไหร่ก็ค่อยไปว่ากันในพื้นที่หลังเขานั่นเองนะถ้าลมค่อยก็ไม่ถึงแหละครับนั่นก็คือ ก็จะได้ฝนไม่เท่ากันนะฮะคือฝนไม่กระจายตัวสำหรับปัจจัยที่2นะฮะที่จะทำให้เกิดฝนตกโดยทั่วไปในฤดูฝนนั้นก็คือมีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะแผ่สวิงลงมาในพื้นที่แล้วก็แผ่จากด้านบนลงมา ซึ่งทั้งนี้ก็จะมีลมระดับล่างนะฮะพัดเป็นทิศตะวันออกหรือตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะเขาก็มักจะเคลื่อนตามหลังมวลอากาศเย็นมาเมื่อพัดเข้ามาในพื้นที่ก็จ้องยังไงครับพี่น้องเขาก็ต้องมาเจอกับลมมรสุมประจำฤดูนั่นเองก็คือลมเซาเวสหรือลมตะวันตกเฉียงใต้นี่แหละครับก็ทำให้เกิดแนวลมสอบสองทิศทางปะทะกันเกิดเป็นอะไรครับร่องมรสุมหรือร่องฝนนั่นเองพอมีร่องฝนขึ้นมาก็จะพาดผ่านพื้นที่ประเทศไทยของเราก็จะมีฝนตกชุก นะดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับจากการวิเคราะห์รังสี outgoing long wave radiation นะฮะหรือค่า OLR ที่จับการยกตัวของกระแสอากาศหรือการก่อตัวของเมฆนะฮะ เป็นโมเดลของ Climate Forecast System CFS นะฮะในวันที่ 27 พฤษภาคมนะฮะไปจนกระทั่งถึงวันที่ 23 มิถุนายน ซึ่งจากภาพผลพยากรณ์ในช่วงแรกของเดือนนะฮะย้อนหลังเล็กน้อยนั่นก็คือ ในวันที่ 27 พฤษภาคมถึงวันที่ 2 มิถุนายนโดยช่วงแรกนี้เราจะเห็นพื้นสเกลนะฮะ ในประเทศของเราสีเขียวจางๆเปื้อนไปทั่วพื้นที่ในเกือบทุกภาคของประเทศไทยนะฮะ ก็จะทำให้การยกตัวของกระแสอากาศโดยทั่วไปยังดีกว่าปกตินั่นก็คือบ่ายค่ำไปก็จะมีฝนตกได้ในพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ ยกเว้นพื้นที่ภาคใต้พี่น้องดูนะฮะที่มีสีขาวออกเหลืองนิดๆนั่นก็คือ OLR มีค่าเป็นบวกเล็กๆนะฮะการยกตัวของกระแสอากาศดันไอน้ำความชื้นขึ้นไปให้ก่อตัวเป็นเมฆฝนปกคลุมท้องฟ้านั้นก็จะน้อยกว่าปกติ กว่าพื้นที่อื่นเขานะฮะซึ่ง เมื่อเราเปรียบเทียบนะฮะโดยเราเปรียบเทียบกับโมเดลคาดหมายปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงดูก็ได้ครับพี่น้องเห็นไหมครับสำหรับวันท้ายๆของโมเดลที่จะถึงนี้ก็คือวันที่ 1 และ 2 มิถุนายนนะฮะเราก็จะเห็นผลการพยากรณ์ นั้นสอดคล้องใกล้เคียงกันครับพี่น้องมีฝนโดยทั่วไปทางตอนบนในทุกภาค ของประเทศไทยมากบ้างน้อยบ้างพี่น้องก็ส่องเอานะครับ ส่วนภาคใต้ก็จะตกนะฮะบางพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ทางฝั่งอันดามันนะฮะซึ่งฝนก็จะอยู่ในระดับเล็กน้อยขึ้นไปเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะฮะ ฝนไม่ได้มากเลยนะครับเห็นไหมครับโดยภาพถัดไปเป็นโมเดล CF Forecast นะฮะในช่วงที่2นะฮะก็คือวันที่9วันที่3ถึงวันที่9มิถุนายนทุกท่านเราก็จะเห็นนะฮะพี่น้องเห็นว่าสีพื้นสเกลเป็นสีเขียวจางๆในทุกภาคทางตอนบนของไทยนะฮะ เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นะครับจางกว่าเล็กน้อย OLR ยังมีค่าเป็นลบนะฮะ ยังคงเป็นลบอยู่อากาศยกตัวได้ดีมีฝนมากกว่าค่าปกตินะคล้ายๆเดิมแต่ที่เพิ่มเติมก็คือในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออกพี่น้องดูสิครับในวิกนี้ ในช่วงวิกนี้สีเขียวเข้มเลยทีเดียวมีการยกตัวของกระแสอากาศดีนะครับมีฝนตกชุกกว่าพื้นที่อื่นเขาเหมือน เหมือนอะไรคล้ายๆมีหย่อมหรือร่องพาดเลยนะครับซึ่งผมดูแล้วช่วงนี้น่าจะเกิดจากกระแสลมมรสุมและกระแสลมระดับบนนะฮะมีกำลังการพัดที่แรงแล้วก็แรงควบคู่ขนานกันเลยนะทั้งสองระดับ น่าจะเกิดก็หย่อมนะน่าจะเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำทางด้านบนเหนืออ่าวมัตตบันประเทศเมียนมาเดี๋ยวยังไงเราค่อยไปดูกันอีกทีทั้งนี้ผลพยากรณ์ของ CFS ในสัปดาห์นี้ก็ไปในแนวทางเดียวกันกับโมเดลปริมาณฝนตกสะสม 24 ชั่วโมงนะฮะในช่วงวันที่ 3 ถึง 9 นะฮะแสดงคาดหมายการเกิดฝนในประเทศไทยของเราก็จะเห็นมีการ กระจายตกของฝนโดยทั่วไปนะครับพี่น้องในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะ ในภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะฮะ แล้วก็พื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนั้นพี่น้องเห็นไหมครับฝนก็จะหนาเม็ดกว่าเขาหน่อยมีฝนตกหนักได้บางแห่งในบางพื้นที่ฮะ ก็สอดคล้องกันนะกับ CFS ที่เราวิเคราะห์กันมาโดยเรามาดูคาดหมายความผิดปกติหรือความต่างของปริมาณฝนที่จะตกในพื้นที่บ้านเราจาก ECMWF กันบ้างก็ได้นะฮะในวันที่ 3 ถึงวันที่ 10 มิถุนายนเขาก็ระบุให้ค่าฝนในพื้นที่ทางตอนบนนะฮะ ส่วนใหญ่ในทุกภาคใกล้เคียงปกตินะฮะมีมากกว่าปกติเล็กน้อยก็ตรงด้านอีสานคมขวาน โดยยกเว้นพื้นที่ภาคใต้นะฮะที่จะมีฝนตกน้อยกว่าค่าปกติในวิกนี้ออกสีส้มเห็นไหมครับสีส้มแดงเห็นไหมครับ ซึ่งการคาดหมายก็ผิดกับ2โมเดลของ GFS กับ CFS เล็กน้อยนั่นก็คือพื้นที่ภาคใต้ตอนบนใช่ไหมครับเราก็ไปพิสูจน์กันนะครับว่าใครจะแม่นกว่ากันหน้างานแต่ผมเชื่อ ของ GFS นะฮะครั้งนี้และเมื่อเราเข้าสู่ช่วงในช่วงที่3นะฮะตั้งแต่วันที่10ถึง วันที่16มิถุนายนพื้นสเกลฮะของประเทศไทยเราก็ยังคงปูพรมด้วยสีเขียวในทุกภาคของประเทศไทยแต่สีนั้นจางลงไปมากแล้วครับ ก็เกือบจะเป็นค่าปกตินั่นแหละครับพี่น้องเพราะน้อยกว่าใน2ช่วงแรกแสดงให้เห็นถึงการยกตัวขึ้นไปของกระแสอากาศหรือการตัวก่อตัวเป็นเมฆฝนยังคงดีกว่าปกติ นิดนึงนะครับนิดหน่อยเองพี่น้องโดยเมื่อเปรียบเทียบกับการคาดหมายของ โมเดลปริมาณฝนตกสะสม 24 ชั่วโมงนะฮะตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 14 นะฮะของ GFS ก็เป็นดังภาพที่พี่น้องเห็นนะครับการกระจายตกของฝนเริ่มลดลงนะฮะไปทีละเล็กทีละน้อยในทุกภาคของประเทศไทยนะฮะ ในขณะที่การคาดหมายค่าความผิดปกติ นะของปริมาณฝนจาก ECM เนี่ยฮะในวันที่ 10 ถึงวันที่ 17 มิถุนายนระบุว่าทางตอนบนของประเทศไทยนะฮะ ก็คือพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ตอนบนก็จะมีฝนใกล้เคียงค่าปกติฮะมีมากกว่าปกติเล็กน้อยตรงพื้นที่เหนือล่างและก็ด้านตะวันตกทางภาคเหนือนะครับ โดยในพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางลงไปนะฮะเฉพาะตอนกลางลงไปถึงตอนล่างฝนจะน้อยกว่าค่าปกติ ซึ่งทั้งนี้ก็สอดคล้องกันกับโมเดลฝนสะสม GFS เห็นไหมครับ โดยภาพถัดไปนะฮะเป็นการคาดหมายแนวโน้มอากาศที่เข้าสู่ช่วงที่ 4 นะฮะ ซึ่งสิ้นสุดโมเดล CFS Forecast ในเดือนมิถุนายนก็คือในวันที่ 17 ถึง 23 มิถุนายนนะครับเป็นไงครับพี่น้องมองแล้วสีพื้นสเกลในทุกภาคของประเทศไทยออกทรงเขียวบางขาวแทรกทุกแห่งหนนะครับ แสดงถึงการยกตัวตกของฝนในช่วงที่ 4 นี้มีค่าใกล้เคียงปกตินะฮะ ซึ่งปกติของเดือนมิถุนายนในรอบคาบ 30 ปีเมื่อเริ่มเข้าสู่กลางเดือนนะฮะพี่น้องการกระจายตัวตกของฝนบ้านเรานั้นมักจะลดลงนั่นเองนะครับในเดือนมิถุนายนกลางเดือนไปแล้วก็จะลดลงตามที่อุตุนิยมวิทยาไทยบอกนั่นแหละครับ ซึ่งเมื่อเราคอเช็คกับการคาดหมายแบบจำลองความผิดปกติของปริมาณฝนในช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 24 มิถุนายนเราก็จะเห็นนะฮะโมเดลทั้ง2ระบบนะฮะ ให้ความเห็นเป็นไปในแนวทางเดียวกันนั่นก็คือประเทศไทยในทุกภาคจะมีปริมาณฝนที่ใกล้เคียงกับค่าปกตินะฮะ ทั้งนี้ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนก็คือวันที่ 24 มิถุนายนไปจนกระทั่งถึงวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ECMWF นะฮะก็ยังคาดหมายแถมนะฮะแถมอีก ค่าความผิดปกติปริมาณการตกของฝนนะฮะในประเทศไทยของเราต่อไปว่า จะมีฝนใกล้เคียงค่าปกตินะฮะโดยที่มีพื้นที่บางพื้นที่ในภาคอีสานภาคเหนือและภาคกลางพี่น้องเห็นไหมครับสีเขียวๆจะมีฝนมากกว่าค่าปกติ สรุปโดยภาพรวมแล้วนะครับพี่น้องในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะฮะ ใน2สัปดาห์แรกเนี่ยบ่ายค่ำไปฝนก็ยังคงยกตัวตกได้เป็นส่วนใหญ่ในพื้นที่นะครับ พี่น้องโดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศไทยในภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ตอนบนยกเว้นภาคใต้ตอนกลางลงไปถึงตอนล่างฝนทั้งเดือนจะน้อยกว่าค่าปกตินะฮะสำหรับพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ โดยตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปนะฮะฝนก็จะเริ่มกระจายตัวตกน้อยลงนะฮะลดลงในหลายพื้นที่ และน่าจะมีฝนทิ้งช่วงในบางพื้นที่บางจังหวัดนะฮะแต่ไม่น่าจะเกิน 30% ของพื้นที่ประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไม่เข้าเกณฑ์ในทิ้งช่วงหรอกครับซึ่งไม่ตกหรือตกไม่เกิน1มิลลิเมตรติดต่อกัน15วันนะฮะต้องมีตกบ้างแหละครับทั้งนี้ทั้งหมดนี้พี่น้องก็มองเป็นแนวทางวางแผนรับมือกันไปนะครับ จะทำอะไรก็ตัดสินใจกันดีๆ สำหรับลักษณะอากาศในวันนี้นะฮะวันที่ 29 พฤษภาคมวันนี้ก็ไปกันไวๆเลยครับพี่น้องเพราะว่าผมพูดเยอะแล้วเช้ามืดนี้ ด้วยลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะกลับเข้ามาพัดนะฮะปกคลุมประเทศไทยในทุกภาคนะฮะเหนือกลางอีสานตะวันออกและภาคใต้มากขึ้นด้วยกำลัง ปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะฮะภาคใต้ตอนบนแล้วก็พัดกำลังปานกลางในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะฮะแต่พี่น้องดูทรงการพัดสิครับ <laughs> พัดทางตะวันตกตรงๆแล้วฮะทะเลาะกับกกภูเขาอีกแล้วนะครับเหมือนที่ผมเล่าไว้ข้างบนเห็นไหมครับดังนั้นลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บ่ายค่ำไปก็จะทำให้พื้นที่ประเทศไทยแนวรับลม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยกำลังค่อนข้างแรงนะฮะและพื้นที่ที่มีแนวสอบของลมก็จะมีการยกตัวตกของฝนได้ โดยการเคลื่อนไหวของกระแสลมระดับบนที่พัดนำทางเมฆฝนในวันนี้นะฮะ ดูเปลี่ยนไปยังไงไม่รู้นะครับพี่น้องพัดเป็นทิศตะวันตกวันนี้ฮุกเลยนะฮะฮุกคว่ำกดต่ำลงมาเหมือนแอนตี้ไซโคลนเลยนะครับ ต่ำกว่าเมื่อวานนี้ครับตามลูกศรสีดำมาถึงตรงนี้ผมจะบอกกับพี่น้องว่า กระแสลมระดับบนนะฮะถ้าเขาพัดเป็นลักษณะเช่นนี้ฮะจะทำให้การยกตัวตกของฝนนั้นจะมีอุปสรรคนะครับ ไอ้น้ำความชื้นบางส่วนที่ยกตัวสูงขึ้นไปจะมีฝนปานกลางหรือฝนขึ้นไปได้ก็จะถูกลมระดับบนกดไว้นะฮะให้กลายเป็นเมฆชั้นต่ำปกคลุมท้องฟ้านะฮะ ท้องฟ้าก็จะครึ้มๆเฉยๆฮะดูเหมือนจะมีฝนแต่ไม่มีฝนได้ในหลายพื้นที่นะครับ ซึ่งผมดูแล้วนะฮะกระแสลมบนเปลี่ยนพัดกดลงมาแบบนี้ตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้วนะครับเมื่อวานตอนเย็นนะฮะแล้วมาจนถึงกลางคืนแล้วนะครับ และในขณะที่แนวการพัดของกระแสลมมรสุมยังลุ่มๆดอนๆนะไม่เอื้อเลยนะฮะแม้มีกำลังแรงก็ตามดังนั้นโมเดลคาดหมายฝนในวันนี้นะฮะ จะใกล้เคียงเพียงไม่เกิน 50-60% เท่านั้นนะครับพี่น้องเวลามองก็ต้องระวังหน่อยไม่ค่อยตรงหรอกครับ และวันนี้เมื่อมีการยกตัวตกของฝนกลุ่มฝนส่วนใหญ่ก็จะเคลื่อนตามทิศทางการพัดของลมมรสุมระดับล่างซึ่งมีกำลังค่อนข้างแรงตามลูกศรสีแดงครับ โดยตั้งแต่เช้าวันนี้วันที่ 29 พฤษภาคมไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 30 พฤษภาคมภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่น่านอุตรดิตถ์ตาก กำแพงเพชรพิจิตร นะฮะพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนคร นครราชสีมาบุรีรัมย์สำหรับพื้นที่ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ถึง 40%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐม ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและจังหวัดตราดครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ตกได้บางแห่ง บริเวณจังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่ปัตตานีนราธิวาสพี่น้องดูพื้นที่ภาคกลางนะโมเดลให้จังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีมีฝนด้วยเดี๋ยวก็ต้องดูนะฮะลมจะแรงข้ามเขาได้ขนาดไหนนะฮะ ในขณะที่พื้นที่สป.ลาวเพื่อนบ้านในวันนี้นะครับก็จะมีฝน ร้อยละ 20 ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณแขวงเวียงจันทร์คำม่วนสวรรณเขตสาละวันเซกองอัตตปือ คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรนะฮะและฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นยังสูงอยู่นะครับ 2-3 เมตรตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรสวัสดีครับ